สวัสดีค่ะ เด็กๆป.1 นะคะ วันนี้ก็จะมาต่อในแบบฝึกหัดในบทที่2นะคะ เรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน10นะคะ เดี๋ยวเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมารอเลยค่ะ จะอยู่ในหน้าที่45นะคะ วันนี้เราจะทำในแบบฝึกหัดหน้า45จนถึงหน้า58เลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ในหัวข้อที่1นะคะ การรวมจำนวน2จำนวน การรวมคืออะไรคะเด็กๆ การรวม เคยเอาของมารวมกันไหม สมมุติว่าเด็กๆมีดินสอนะคะ อยู่1แท่ง เพื่อนหนูมีอีก2แท่ง มีสีแดงอีก2แท่งอย่างเงี้ย เด็กๆเอาดินสอมารวมกัน เอามารวมกัน ทำให้เด็กๆมีดินสอเท่ากับกี่แท่งลูก 3แท่งนะคะ การรวมก็คือการบวกนั่นเองนะคะ มีอยู่1บวกกับอีก2ก็เป็น3แบบนี้นะคะ การรวมก็คือการบวกนั่นเอง ทีนี้มาดูข้อที่1ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ มีแก้วสีแดงทั้งหมดกี่แก้วไม่รู้นะคะ มีสีฟ้าง่ายๆมากเลย อันนี้เนาะ1แก้วนะคะ แสดงว่าแก้วสีแดงเนี่ยเขาใบ้มาให้แหละข้างล่าง8นะคะ8รวมกับ1เป็นจุดจุดจุด เด็กๆนับรวมกันเลยค่ะ มีอยู่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 รวมกับอีก1 8 รวมกับ1เป็น9 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ9นะคะ ยากไหมคะ ข้อที่ 1.2 นะคะ 5 รวมกับ2เป็นจุดจุดจุด ถังสีมีอยู่5 5 แล้ว 6 7 นะคะ 5 รวมกับ2เป็น7 แบบนี้นะคะ ข้อต่อไปลองไปทำเองนะคะ ว่า3 รวมกับ7 7 รวมกับ3 ได้เท่าไหร่เนาะ ต่อไป ข้อที่2 เหมือนเดิมค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ทีนี้เขามีนมจากรูปมีนมอยู่กี่กล่องลูก 3 นะคะ มีอยู่ 3 เพิ่มอีกจุดจุดจุดเป็น5เขาให้ 5 มา มีอยู่ 3 แล้วเขายื่นมือเนี่ย เพิ่มมาอีกกี่กล่องลูก เพิ่มมาอีก2 เด็กๆก็เติมเลข2ลงไปนะคะ มีอยู่ 3 เพิ่มอีก2เป็น 5 ต่อไปโดนัทค่ะ โดนัทมีอยู่จุดๆๆเพิ่มอีก 3 เป็น 9 เนี่ยยื่นเพิ่มมา 3 นะคะ เราเขียน 3 ไปแล้ว แล้วมันมีอยู่เท่าไหร่ เด็กๆนับมาเติมเลยนะคะ แล้วเพิ่มมาอีก 3 รวมทั้งหมดเป็น 9 ลองนับโดนัททั้งหมดสิคะเป็น 9 จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เห็นไหมคะ มี 9 เนาะ ต่อไปแก้วค่ะ มีอยู่จุดๆๆมีอยู่เท่าไหร่ไปนับมานะคะ มีอยู่จุดๆๆเพิ่มอีกจุดๆๆเป็นจุดๆๆ ลองนับสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็คือมีอยู่ 8 นะคะ มีแก้วสีเขียวทั้งหมด 8 อันเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เพิ่มอีกเท่าไหร่คะ เพิ่มอีก 2 เป็น เด็กๆก็นับรวมกันทั้งหมด อันนี้เป็น 8 แล้ว นับทีเดียวเลยนะ 8 9 10 เป็น 10 นะคะ ข้อสุดท้าย ขวดน้ำ มีอยู่จุดจุดจุด เพิ่มอีกจุดจุดจุดเป็นจุดจุดจุดลองไปดูมานะคะ มีอยู่เท่าไหร่ เพิ่มอีกเท่าไหร่ รวมเป็นเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ หน้านี้เหมือนเดิมนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ให้เด็กๆไปเติมเองนะคะ หน้านี้จะใช้คำว่าเพิ่ม เด็กๆสังเกตนะ จะมีคำว่าเพิ่ม มีคำว่ารวม และมีคำว่ากับ แล้วก็คำว่ารวมกับ คำเหล่านี้นะคะ ที่คุณครูระบายสีมันคือการบวกนั่นเองนะคะ มัน เอามาบวกเพิ่มนะคะ มันจะใช้คำว่าเพิ่มก็ได้ รวมกับก็ได้ หรือคำว่ากับก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ ทีนี้หน้าต่อไป หน้าที่ 48 หน้า 48 นะคะ การบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวก มาดูเขามีรูปภาพมาให้แบบนี้เลย <coughs> ทีนี้ ข้อ 1 สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวก เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกมันเป็นยังไง เด็กๆมาดูนะ อ่านตรงนี้พร้อมกันก่อนนะคะ ที่โต๊ะอาหารมีนักเรียนหญิง 4 คน จริงหรือเปล่า นักเรียนหญิงที่โต๊ะ 1 2 3 4 ถูกต้อง กับนักเรียนชาย 2 คน ถูกต้องนะคะ มีนักเรียนหญิง 4 คนกับนักเรียนชาย 2 คนนะ ที่โต๊ะ มีนักเรียนที่โต๊ะอาหารทั้งหมด 6 คน แสดงว่าที่โต๊ะมีทั้งหมด 6 คน ลองนับสิลูก 1 2 3 4 5 6 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นใน ประโยคที่เขาให้มาตรงนี้ เด็กๆสามารถเขียนในรูปการบวกได้นะคะ ก็คือตอนแรกมี 4 คนใช่ไหมคะ เราก็เขียน 4 ไป กับก็คือบวกนะคะ บวกกับ 2 นี่ เป็นเท่ากับ 6 เขียนแบบนี้ลงไปนะคะ เด็กๆแค่เติมเครื่องหมายเนาะ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 แล้วข้อ 1.2 ล่ะ นักเรียนนั่งอยู่ที่โต๊ะ 6 คน เดินเข้ามาเพิ่มอีก 3 คน เพิ่มก็คือการบวกเนาะ มีนักเรียนทั้งหมด 9 คน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่า 6 บวก 3 เท่ากับ 9 นะคะ และข้อสุดท้าย นักเรียนหญิง 5 คนนะคะ รวมกับ นี่ รวมก็คือการบวกนั่นเอง รวมกับใครอ่ะ รวมกับนักเรียนชาย 4 คนนะคะ นักเรียนชาย 4 คน แสดงว่าข้อนี้เขียนในรูปการบวกได้ว่า 5 รวมก็คือบวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ลูก เป็นนักเรียน 9 คนก็คือ 9 นะคะ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เขาจะให้ข้อความมา นี่ข้อความมาทั้งหมดเลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก ประโยคสัญลักษณ์ก็คืออะไรล่ะ ก็คือประโยคที่มันมีเครื่องหมาย การบวกคือมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายเท่ากับ อันนี้คือสัญลักษณ์นะคะ ทีนี้ 6 รวมกับ 1 เป็น 7 รวมก็คือการบวกนั่นเอง เป็นก็คือเท่ากับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็แค่ นำตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยมาเขียนนะคะ เนี่ย นำตัวเลขเนี่ยแล้วก็สัญลักษณ์มาเขียนก็จะได้เป็น 6 บวก 1 เท่ากับ 7 แบบนี้ ข้อที่ 2 5 เพิ่มอีกก็คือบวก 3 เป็นก็คือเท่ากับ 8ถ้าเด็กๆเขียนก็จะได้ว่ายังไงลูก 5 บวก 3 เท่ากับ 8 นะคะ แบบนี้ 5 บวก 3 เท่ากับ 8 นะคะ ลองไปทำดูนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คุณครูขอข้ามไปเลยเนาะหน้า50หน้า51นะคะเด็กๆไม่ต้องไปวาดรูปการหาผลบวกโดยการวาดรูปแค่เด็กๆวาดเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะอันนี้ ต่อไปหน้า52ค่ะ0กับการบวกนะคะ ข้อ 2.4 0กับการบวกรู้จักเลข0ไหม ก็คือ0เนี่ย มันคือยังไงนะคะกับการบวก มาดูข้อ 1.1 เขาบอกว่าแจกันสีแดงไม่มีดอกไม้ กับแจกันสีเหลืองมีดอกไม้3ดอก เด็กๆคิดว่ามีดอกไม้ทั้งหมดเท่าไหร่ แจกันแรกสีแดงไม่มีดอกไม้ก็คือ0บวกกับ3มีดอกไม้ทั้งหมด ก็คือ3เห็นไหมคะ การที่เราบวกกับ0 0บวก3ก็ได้เท่ากับตัวเดิมแสดงว่าการบวก0ก็คือไม่มีค่ามันก็เหลือค่าเท่าเดิมนะคะลองมาดูข้อต่อไป ข้อที่ 1.2 เดิมที่แขวนไม่มีไม้ขนไก่เลยไม่มีไม้ขนไก่มาแขวนเลยนำมาแขวนเพิ่ม1อันจะได้ไม้ขนไก่กี่อันลูก ก็คือ1นะคะเพราะฉะนั้น0บวก1ก็เท่ากับ1นะคะ ต่อไป 1.3 จาน มีขนมไหมไม่มีก็คือ0จานที่2มีขนมเท่าไหร่ลูก1 2 3 4 5 6รวมมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นลูกก็คือ6ชิ้นเท่าเดิมนะคะ จานเปล่าไม่มีค่าบวกกับอีก6ชิ้นก็มีค่า6ชิ้นเท่าเดิม ข้อ 1.4 ลองไปทำมานะลูก หน้านี้นะคะหน้า53เหมือนเดิมลองไปทำเองนะคะ ต่อไปหน้า 2.5 การบวกจำนวนเดียวกันนะคะการบวกจำนวนเดียวกันคืออะไรก็คือจำนวนที่มันเหมือนกันนั่นแหละอย่างเช่น ตัวอย่างช้อนกับส้อม มี2อันนี้ก็ช้อนกับส้อมมี2 2บวก2เท่ากับ4ข้อ 1.1 มีคนกี่คนลูก1คน อันนี้1คนอันนี้1คนก็จะเป็น1บวก1เท่ากับ2นะคะไม่ยากเลยเห็นไหมคะข้อที่2ค่ะเป็นหวี เป็นหวีเป็นกล้วยนะคะกล้วย เป็นกล้วยกล้วยมีกี่หวีลูก3ก็เป็น3บวก3 3บวก3เท่ากับเท่าไหร่ไปหาค่าเองนะคะ ต่อไปอันนี้กระดุมนะคะกระดุม มีจุดเท่าไหร่ลูก1 2 3 4 4 1 2 3 4ก็เป็น4บวก4เท่ากับเท่าไหร่ก็ไปนับจุดเอาเองนะคะ ต่อไป คุกกี้ จานที่1มีคุกกี้เท่าไหร่ลูก 1 2 3 4 5 จานที่2ก็ 1 2 3 4 5 นะคะ ก็เป็น5บวก5เท่ากับไปหาคำตอบนะคะ โอเคนะ อันนี้คือการบวกจำนวนเดียวกันนะคะ ต่อไป ให้เด็กๆหาผลบวกเหมือนเดิม แต่เขามีกรอบมาให้เป็นรูป วงกลมนะคะ แล้วก็มีกรอบ กรอบมีทั้งหมดกี่ช่องเด็กๆลองนับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด10ช่อง แต่เขาไม่ได้เติมวงกลมให้ครบนะคะ มาดูนะ สีดำ อันแรกก็คือมีเท่าไหร่ลูก 2 สีขาวก็มี2 2บวก2ได้เท่าไหร่ลูก 1 2 3 4 ก็คือ4 ก็ใส่คำตอบแค่นี้เองนะคะ หน้านี้ก็ไม่ยากลองไปทำมานะลูก ทีนี้มาดูค่ะ เรื่องต่อไป การบวกที่ผลบวกเป็น10นะคะ การบวกที่ผลบวกเป็น10สิ่งที่เด็กต้องรู้ก็คือกรอบลูก เดี๋ยวครูจะวาดกรอบให้นะคะ คุณครูมีกรอบ เหมือนในหนังสือเลย กรอบนะคะ กรอบแบบนี้ โอเค กรอบแบบนี้นะคะ มันมีทั้งหมด10ช่อง เด็กๆลองนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าสมมุติว่าคุณครูวาดวงกลมทั้งหมดเนี่ย คุณครูวาดวงกลมนะคะ วาดวงกลมทั้งหมดเลย เด็กๆรู้ไหมว่ามีวงกลมทั้งหมดกี่อันโดยที่ไม่ต้องนับ รู้ใช่ไหมคะ เพราะว่า คุณครูบอกแล้วว่ากรอบนี้ทั้งหมด10ช่อง แต่ถ้าวาดวงกลมให้เต็มทุกช่องก็คือมีวงกลมสีฟ้าทั้งหมด10อัน คืออะไร ในนี้จะหมายความว่า ให้เด็กๆเนี่ยวาดวงกลมสีขาวลงในกรอบ10แล้วเติมตัวเลขนะคะ ดูนะ 10 เกิดจากอะไร 10 เท่ากับ7บวกกับอะไรแล้วได้10 วิธีการทำเด็กๆดูนะ เขาให้เลข7มา 7 คืออะไรล่ะคะ 7 ก็คือวงกลมสีดำ มีทั้งหมด7อัน ลองนับนะ 1 2 3 4 5 6 7 เพราะฉะนั้นเราอยากได้10 เด็กๆต้องเติมวงกลมสีขาวกี่อันนะลูก 1 2 3เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเติมวงกลมสีขาว3อันเพราะฉะนั้น7บวก3เลยเท่ากับ10นะคะกรอบสี่เหลี่ยมนี้มันมีทั้งหมด10ช่องเนาะ มาดูต่อค่ะ10เท่ากับ เลขอะไร บวกกับ อะไรเอ่ยบวกกับ6แล้วได้เป็น10นะคะคุณครูมีวงกลมทั้งหมด6อันนะคะวงกลมสีดำเนี่ย1 2 3 4 5 6เด็กๆก็แค่เติมต่อลูก ให้ครบช่องนะคะ1 2 3 4เพราะฉะนั้นเด็กๆเติมวงกลมไป4อันก็แสดงว่า4บวก6เท่ากับ10นะคะพอเข้าใจไหม วิธีการทำก็คือให้เด็กๆเติมวงกลมให้ครบ10แล้วเด็กๆก็จะรู้ว่าจำนวนอะไรบวกกับจำนวนอะไรแล้วได้10นะคะอย่างเช่นอันนี้8ก็คือเขามีวงกลมสีดำให้8อัน8บวกกับอะไรแล้วได้10ลูกเด็กๆก็เติมวงกลมให้เต็มช่อง8 9 10นะคะเด็กๆวาดวงกลมเพิ่มไป2อันก็แสดงว่า8บวก2แบบนี้นะคะ ทีนี้ อีกข้อนี้ไปทำเองนะคะข้อตรงนี้ ลองไปเติมดูนะ เดี๋ยวข้อนี้ครูจะเฉลยให้10เท่ากับ0บวกอะไรเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ให้วงกลมมาก็คือ0นั่นแหละเด็กๆก็เติมไป หนูต้องเติมวงกลมกี่อันล่ะลูกถึงจะได้10เนี่ย2 3 4 5 6 7 8 9 10เพราะฉะนั้นเด็กต้องเติมวงกลม10อันจนถึงจะได้10นะคะเพราะฉะนั้น10เท่ากับ0บวก10ต่อไป หน้า57นะคะวาด เขาให้วาดวงกลมสีขาวกับสีดำในกรอบ10แล้วเติมตัวเลขนะคะ ก็คือ10เกิดจากอะไรบวกกันบ้างแล้วได้10อย่างเช่น ให้เด็กลองสุ่มตัวเลขมาก็ได้ค่ะที่ไม่เกิน10นะคุณครูเอา4คุณครูเอา4แสดงว่าครูต้องวาดสีดำกี่อันลูก1 2 3 4สีดำ4อันจากนั้นจะเป็นสีขาวกี่อันล่ะก็คือที่เหลือใช่ไหมตรงนี้คือ4และที่เหลือจะเป็นกี่อันเด็กๆก็นับไปวาดต่อไป1 2 3 4 5 6ก็คือ4บวก6นะคะ แบบนี้ ต่อไปอันที่2ถ้าคุณครูจะเอา8ล่ะ เด็กคุณครูต้องวาดวงกลม 8 อัน 2 3 4 5 6 7 8 8 บวกอะไร แล้วได้ 10 คุณครูต้องเติมวงกลมเพิ่มอีกกี่อันลูก 2 อันนะคะ ก็วงกลมไป เพราะฉะนั้น 8 บวก 2 เท่ากับ 10 นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ลองให้หนูไปทำเองเนาะว่าเอาเลขอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่เกิน 10 นะ อ่ะ ต่อไป หน้าสุดท้ายให้เด็กๆเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่บวกกันแล้วได้ 10 ไปเติมมานะคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูมีเทคนิคลัดที่จะให้เด็กๆจำนิดนึงเนาะ ให้เด็กจำนิดนึงนะคะ การจำตัวเลขที่บวกกันได้ 10 ได้เนี่ย มันจะช่วยให้เราบวกเลขได้เร็วขึ้นมากเลยนะคะ วิธีการจำนะคะ คุณครูให้เด็กไล่แบบนี้ เริ่มจาก 0 เด็กๆนับเลข 1 ถึง 10 ได้เนาะ 0 ถึง 10 ได้เนาะ ก็เป็น 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ เด็กๆนับได้นะ ครูขออนุญาตเขียนใหม่ได้ไหมคะ เขียนใหม่เนาะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ ทีนี้คุณครูจะให้หนูเนี่ยหาเลขที่รวมกับเขาแล้วได้ 10 นะคะ บวกกันแล้วได้ 10อ่ะ เท่ากับ 10 หมดเลยนะ ทุกจำนวนบวกกันแล้วเท่ากับ 10 หมดเลยนะคะ อ่ะ 0 บวกอะไรแล้วได้ 10 ลูก 0 บวกอะไรแล้วได้ 10 เหมือนเดิม ก็คือ 10 นั่นเองนะคะ ต่อมา 1 บวกอะไรแล้วได้ 10 ก็คือ 9 2 บวกอะไรได้ 10 ก็คือ 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เลขต่อไปนี้ที่คุณครูเขียนเนี่ย มันบวกกันแล้วได้เท่ากับ 10 หมดทุกตัว เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไล่แบบนี้ได้นะคะ หนูก็จะรู้ว่าเลขอะไรบวกกันแล้วได้ 10 มันจะทำให้เราง่ายต่อการบวกมากมากในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เด็กๆจำให้ได้เนาะว่า6บวก4ได้ 10 นะ5บวก5ได้ 10 4บวก6ได้ 10 3บวก7ได้ 10 อะไรเงี้ย มันจะง่ายต่อการคิดเลขมากนะคะ อันนี้ก็จะฝากไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ